สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนี่ครับผม อยู่ผมแซบตา X2 นี่ท่านครับ ทุกคนเห็นด้านหลังผมไหมฮะ มันคือตัวแย้นะครับ ตัวแย้โอ้ไม่ใช่ครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว Takizawa นะครับผมทั้ง3ร่างเลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า Takizawa เป็นตัวยังไง ผมจะขึ้นภาพไปดูนะฮะ นี่ฮะ Takizawa ใครที่อยากไปดูก็ไปดูแล้วผมไม่ได้ดูอะเรารีวิวร่างแรกเลย ร่างแรกเป็นร่าง ร่างเนื้องอก <laughs> โอเค เป็นร่างเนื้องอกที่มีดาบออกมานะครับ เป็นการแทงนะ แค่นี้ จีไปเซิร์ฟนี้ผมหาเซิร์ฟประมาณ3รอบแล้วนะถึงจะเจอเซิร์ฟเงียบๆขนาดนี้ ร่างแรกครับ skill E1 นะครับผม E เป็นการ พุ่งไปด้านหน้านะ แค่นี้ skill มีแค่นี้จริงๆ เนี่ยแล้วก็ตาย ปล่อยลูกเห็บ ขนแกะ ขนอีกาไว้นะฮะ แกะหนึ่งทีตาย skill R2 ครับ R2 เป็น skill ข้างหน้านะครับผม เอาไม่โดนนะ ระยะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับหรือว่าผมปาไม่โดนปะ โอเคระยะไกลมากระยะไกลมาก F3 ครับ F3 เป็นการ ขว้างลูกทุเรียนออกไปนะครับทุย ลูกเห็บ มีคนมาฮะ เขาจะไป PVP ผมหรือเปล่า คนนั้น เอา PVP เหรอ PVP จะ PVP เหรอพ่อหนุ่ม PVP เหรอ PVP มาดิพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาดิพ่อหนุ่ม มาดิพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เอาเสียบโดนเสียบเรียบร้อยตายห่าไปซะ เขาทำอะไรอ่ะ โอเคครับผมอย่าไปสนใจเขาเลยเรามารีวิวต่อ K1 นะครับผม อันนี้ครับร่างทากิ K1 ร่างนี้จะมีตัวสอนหนุนหน้าจอครับผมซึ่งผมว่าร่างนี้สำคัญมาก อุ้ย ultimate ร่าง ultimate โอ้ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย เอาตายห่าไปแล้วอ่ะไม่ใช่ ว่ามีคนเสียครับ อันนี้ก็จะมี skill E1 ครับ E1 เป็นการพุ่งไปด้านหน้านะฮะ ส่วน C4 ก็เป็น ปาขนไปด้านหน้าครับผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้จะท่าอเมด R2 เป็นการพุ่งไปเป็นการทุ่มนะครับผม F3 เป็นการวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ปล่อยดาวกระจาย ไปนะฮะ ร่างสุดท้ายเลยอ่ะ คลิปนี้ขอไปอย่างรวดเร็วนะครับผมว่าผม ไม่อยากเสียเวลานะ นี่ครับ โอ้ตายไปแล้ว โอ้ โอ้ solo queue โอเคเรามารีวิวกันต่อที่ตรงนี้ครับกำลังมีสงครามกันเนี่ย แล้วก็สำหรับ E1 เป็นการแบบ พุ่งลงไปครับ สองเป็นการ ปาดาวกระจาย สามพุ่งโอ้ยตาย โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ได้หาเซิร์ฟที่มันเงียบสงบได้สักทีนะหลังจากที่ไปเจอสงครามโลกครั้งที่3มานะโอเคเรากลับมารีวิวร่างที่2กันเลยดีกว่าครับ ชิงนี่ฮะ ร่างนี้ครับสำหรับการตีธรรมดาก็จะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้นะ ผมว่าค่อนข้างที่จะเท่นะส่วนตัวผมว่าผมชอบเลยครับ ไม่เป็นไรเลยเดินมาตายเดินมาตาย อีหนึ่งเป็นการ จิ้มแล้วก็ ทิ่มเป็นอย่างนี้นะ ส่วน C4 จะเป็นการปล่อยขนนกออกไปข้างหน้านะครับผม E1 C4 แล้วก็ R2 ก็จะเป็น ถ้าพุ่งเข้าไปจิ้มแล้วก็น่าจะทุ่มนะเพราะว่าเขาส่วนมาก ตัวนี้ราคาเนี่ยจะเป็นการสตันมากกว่า นะครับผม ส่วน F3 เป็นการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ในระยะเป็นการปล่อยขนนกรัวๆลงมาหาศัตรูนะครับถ้า damage ต่อเนื่องนะครับผม เห็นไหมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย